ตลาดนัดกมสิบ เยอะเยอะเยอะ หอยอ่ะ
เจ้าของตามมาด้วยนี่ เจ้าของ ตามมาไหนตามมาที่ถั่วนี่
โอ้ยตัวใหญ่อะ
อะไรดีจ๊ะ
เอาปะลูก เอาไหม
เจ้าของกระดิ่ง
ไม่เอา
รสชาติเค็มหวานนะคะ ลูกค้าไม่เค็มอย่างเดียว
โอ้โห
วันวันจันทร์จะอยู่ตรงนั้นอันนี้วันพฤหัสอันนี้หนูเพิ่งมาพฤหัสแรก
เก็บมา ขายยังไงครับอย่างนี้
กำละสิบบาทกำละสิบบาทจ้ะ
น้องนุ่นน้องนุ่น
ถั่วไม่ได้ฉีดยานะคะพี่
ครับ
แต่น้ำกระเดา
ฮะ เอาสองกรัมไหมกรัมสิบบาทเอง
หนูมีอยู่ยี่สิบบาท
เออเออเออ เขามีให้เลือกเราต้องเลือกลูก
ได้ค่ะเลือกได้เลยจ้า
นะ
ใช่ค่ะ
มันมันมันจะไม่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 จะไอ้นี่เขา <laughs> เขามีให้เลือก
ไม่เป็นไรค่ะ ซื้อของเลือกไม่ได้ก็อึดอัดเนาะ จริงหนูก็เป็นคนนึงอย่างน้อยเพื่อความสบายใจเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ ไว้ตำหน้าตำ เนี่ย ไม่เอาปะ พริกน่ากินเอาอะไร ยี่สิบบาท ไปกินกับน้ำจิ้ม ของน่ากิน เอาสักลูกไหม เอาไหม
อะไรครับฟักทอง ฟักทองสวยนะป้า
โอ้โหหมดเลย
หาย เด็กหาย
อืม ต้มหอยขมกำเท่าไหร่
จะมาสิบบาทค่ะ
ก็สองกำ ตังแม่ ตังไม่จ่าย
อะไรดีคะ
ถามขายไงเนี่ย
มะขามยี่สิบสามกรัมห้าสิบเลยค่ะ
ร้อนนะ ไก่ทอด
ร้อยหกสิบตัวเลย
อืม
ร้อยหกสิบจ้า สแกนได้นะคะ
เอาอะไร เอาหนัง หนัง หนังกันเลยครับ
อันนี้จานเท่าไหร่คะ
มะพร้าว
เอากี่จานค่ะ
ฮะ ปีกปีก
เอารวมกัน
อ่ะ ได้ได้ได้
ค่ะขอลองสแกนได้ไหมคะ จะดูดเอา ยาฆ่าตัวตาย แบงค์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 มันไปเล่นปลั๊กไฟข้างหลัง
นี่ภูมิ
มาทางนี้ลูก สแกนได้ไหมคะได้ค่ะ ขอโทษค่ะหน่อยค่ะ ไป ไปทางนู้น ของอะไรดีคะ
โอ้ ของแท้ป่ะ แซลมอน ชีสชีสหมดแล้ว เบคอน ปูอัด มันกินไม่ได้ปูอ่ะ
ฮะ
มันกินไม่ได้ เดี๋ยวมันแพ้อีก แซลมอนอะไร
สแกนเราชนะนะคะ
แป๊บนึงนะ เราชนะเนาะค่ะ
โอ้โหข้าวโพด
กาวสองหน้าตะกั่วไขควงกุญแจล็อกหน้าไม้ถูพื้นไม้แขวนเสื้อไม้หนีบเสื้อหม้อหุงหม้อด้ามนี้นะครับ
มาถุงเท่าไหร่ครับ
แปดสิบจ้ะถุงเล็กสี่สิบงั้นโลนึงจ้ะ มันไม่ค่อยมีหายาก
อืม
ภายในบ้านมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกหาในราคาย่อมเยา
อืม อืม กว่าจะได้มาสั่งรอรอ
สินค้าเรามีมากมายหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอก
เคยไปดำแล้วครับ
ยาสีฟันแปรงสีฟัน
โคตรเลย ซื้อกินเราง่ายกว่าเยอะ
กา
ได้แม่นี่เดี๋ยวไปงุ้มเอาต้น
<laughs> เออเอาเอา
คือกินยังไง
อืม เอาง่ายๆนี่แหละ
ครีมทาผิวครีมขัดตัวครีมพอกหน้า
เอาไหมชะอมไปแกงใส่ไหม
สบู่สบู่เหลวสบู่
อ่า
น้ำยาล้างเล็บสีย้อมผม
แค่นี้เนาะยายเนาะ โอนนี้อีกแปดสิบห้า
ไฟลูกโป่ง ยางรัดผมที่คาดผมหวีเล็กใหญ่หวีเสนียดกิ๊บไม้ถูพื้นไม้แขวนเสื้อไม้หนีบเสื้อหม้อหุงหม้อด้ามหม้อโจ๊กกระทะครกสากหม้อนึ่งซึ้งขวดเขียงเหล็กปิ้งเหล็กย่างกระติกน้ำแข็งพรมเช็ด
ครับ มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องนี่หอยที่เฮาซื้อมาจากตลาด นะครับ นี่ผักแวน นะครับ อืม หอยขี้ปลาครับ หอยบักหอย ไปเด้อพี่น้อง ข้าวเด้อพี่น้อง กินตำบักถั่วต้มหอยครับ โอ้ไม้มาดิ นวดไปให้ยายอ่ะ
พี่วง สร้อยคอนี่หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะสงสัยตกอยู่ในรถ พี่วงไปดูให้หน่อยนะ
โอ้โห ทำไมไม่ออมวะ ดูดิ
พี่นนท์ดูดิ